วันนี้มาแนะนำ wireless ภาพไร้สายนะครับ Wireless HDMI เอาไว้ต่อ Projector Presentation หรือว่าต่อจอทีวีเอาไว้ดูหนัง วันนี้มีทั้งแบบ Full HD แล้วก็แบบ 4K มันคือ Hagibis ตัว G9W ครับ ตัวนี้เป็นแบบ Full HD 60 นะครับ คู่นี้ราคา 4,390 บาท สัญญาณ 5 GHz และอีกตัว 4K นะครับ WD1420A นะครับ คู่นี้ราคา 5,249 บาท เป็นสัญญาณ Dual Band 2.4 และ 5 GHz นะครับ ตัว G9W เนี่ยมันก็จะมีคู่ตัวรับตัวส่งนะครับ 2 ตัว ตัวรับคือ Receiver RX นะครับทำจาก Aluminiem Alloy นะครับ เจ้าตัวนี้ต่อไปที่ทีวี โดยเชื่อมต่อผ่านสาย HDMI อย่าลืมต่อไฟเลี้ยง USB Type C ด้วยนะครับ จาก Power Bank ก็ได้นะ ส่วนตัวส่ง TX Transmitter นะครับ เอาพอร์ต HDMI เนี่ยต่อไปที่ต้นทาง Notebook Presentation เจ้าตัวนี้ก็ต้องใช้ไฟเลี้ยง USB Type C เหมือนกันนะครับ เสียบแล้วปุ๊บใช้งานได้ทันที ภาพจากโน้ตบุ๊กก็จะไปโผล่ที่จอเลย ใช้งานได้ลื่นไหล delay น้อยมากๆนะครับ latency 0.1 วินาทีเอง อีกตัวเป็น 4K นะครับ WD1420A นะครับ ลักษณะเป็นฐานทรงกลมพลาสติกนะครับ RX กับ TX เนี่ยเชื่อมต่อติดกันด้วยแม่เหล็กพกพาสะดวกมาก ตัว RX ก็เชื่อมต่อ HDMI ไปที่จอเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยงจาก USB Type C เหมือนกันด้วย ส่วนตัว TX ก็ต่อจากต้นทางที่เป็นซอส 4K นะครับ แล้วก็ยังต้องใช้ USB Type C เหมือนกันด้วย ส่งภาพไปที่จอได้ทันที ระยะสัญญาณของทั้งคู่เขาบอกว่า 50 เมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองมีสิ่งกีดขวางระยะสัญญาณหนาแน่น สภาพสัญญาณกวนหนาแน่นอาจจะได้ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ เท่าที่ลองดูในระยะตึกของผมระยะห้อง 10 เมตรก็สบายๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกำแพงก็ยังสบายครับ แต่อาจจะมีกระตุกบ้างเวลาเจอผนังกั้นนะครับ ถ้าขึ้นไปชั้น 2 นี่เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่มันก็ยังได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปิดประตูมีอะไรกั้นเยอะๆก็จะเริ่มขาดแล้วนะครับ ระยะมันก็จะลดลงตามสิ่งกีดขวางแล้วความหนาแน่นของสัญญาณนะ ทั้งคู่นะครับสามารถ pair standby ได้สูงสุด 8 ตัวส่งนะครับ 8 TX ต่อ 1 Receiver นะครับ ความหมายก็คือคุณสามารถซื้อตัวส่งมาได้สูงสุด 8 ตัวนะครับ ต่อเข้ากับซอส HDMI แล้วก็ส่งมาที่ตัวรับ แล้วค่อยกดสวิตช์ว่าเราจะเลือกจากซอสไหนไปขึ้นจอ สมมุติมีหลายตัวเนี่ยเราก็กดปุ่มใหญ่ 1 ครั้งนะครับ เพื่อสวิตช์ไปตัวส่งต่อๆไป ความเร็วในการสวิตช์ก็จะประมาณนี้ครับ รอแป๊บหนึ่ง เจ้าตัวส่งของ G9W เนี่ยราคาตัวละ 2,190 บาทนะครับ ถ้าจะซื้อเพิ่มนะครับ ส่วน TX ของตัว 4K ราคา 2,999 บาทครับ ใครสนใจเจ้าคู่นี้นะครับ ใช้ในห้องประชุมไม่ต้องเดินสายนะครับ ไม่ต้องลากสายใช้คู่เดียวไปเลยจบๆนะครับ พกพาง่ายสะดวกมาก เจ้าตัวนี้มีขายที่หน้าเว็บไซต์ bslglobal.com นะครับ